สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic สำหรับคลิปในวันนี้นะคะยังคงเกาะติดตามข้อเสนอใหม่นี้ค่ะก็ยังเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วนะคะเพราะหลังจากมีการยื่นข้อเสนอไปช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะก็มีนะชุมชนท่านหนึ่งไม่เห็นด้วยค่ะก็ยื่นข้อเสนอแก้ทันทีค่ะก็เป็นประเด็นประเด็นเดือดในชุมชน Luna Classic ณตอนนี้ค่ะ นะซึ่งก็ทำให้ชุมชนนะคะออกมาทวิตนะคะเห็นด้วยนะคะชื่นชอบทีมงานนี้นั่นเองก็คือทีมงานของซาลาเดอร์ค่ะนะเดี๋ยวเราจะไปเกาะติดตามสถานการณ์ข้อเสนอ แอล หนึ่ง ค่ะที่มีการเสนอ เมื่อวานนี้นะคะที่ดิฉันแบ่งปันไปนะคะสำหรับโปรเจกต์ในคิวที่หนึ่งและข้อเสนอเสนอใหม่ล่าสุดค่ะที่มากับแก้ข้อเสนอนี้และข้อเสนอใหม่นี้ก็คือลบชื่อของนะคะคนออกไปสองชื่อค่ะนั่นก็คือซาลาเดอร์กับคนที่เป็นหัวหน้าคุมโครงการนั่นเองตอนนี้ก็เป็นประเด็นให้มีการทวิตกันนะคะเรื่องเกิดดราม่าจากข้อเสนอเรื่องการนะบริหารโปรเจกต์ในคิวที่สองนะคะนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามโปรเจกต์ที่เตรียมจะเปิดค่ะนั่นก็คือโปรเจกต์ของเกมและวันนี้ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดโปรเจกต์เหรียญนะใหม่นั่นเองเทอร่าพรก็จะเปิดตัวในวันนี้ด้วยนะคะนี่คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่จะนำมาแบ่งปันและไปร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ของ Luna Classic ค่ะสถานการณ์แบบนี้บอกก่อนนะคะเป็นดราม่าเล็กน้อยไม่ต้องกังวลค่ะยิ่งดราม่ายิ่งดีค่ะเพราะอะไรเราจะได้เห็นถึงนะ ตัวสำคัญค่ะบทบาทสำคัญค่ะนะนักลงทุนเราสามารถดูได้ค่ะว่าทีมนักพัฒนาท่านไหนจะอยู่กับ Luna Classic ได้ต่อไปและช่วยฟื้นฟูลูน่ามันจะมองออกนั่นเองว่าทีมไหนทำงานและใส่ใจผลงานออกนะคะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องติดติดตามและวิเคราะห์ทีมนักพัฒนาค่ะเพราะเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันการเติบโตของ Luna Classic นะคะเพื่อนนะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูข่าวสารค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อเสมอคือความรู้ค่ะและก็ บริหารจัดการทางการเงินของเราและข่าวสารค่ะ เราไปดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะเนื่องจากวันนี้ค่ะมีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของนะสหรัฐอเมริกาค่ะในช่วงตั้งแต่ตอนเช้านะคะเพื่อนก็ทำให้ตลาดเขียวขจีค่ะก็บวกนั่นเองนะคะอ่า มันมีตัวเลขเดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวเลขการประกาศสักเล็กน้อยค่ะวันนี้สหรัฐอเมริกานะคะก็มีการประกาศในเรื่องของ จี ดี พี สหรัฐนะคะเดือนต่อเดือนนั่นเองและก็ต่อไตรมาสสี่นะคะก็ปรากฏว่าต่ำกว่าคาดค่ะช่วงที่มีการประกาศตัวเลขก่อนประกาศค่ะก็แดงเดือดอยู่นะคะตัวเลขยังแดงอยู่เลยพอประกาศก็เขียวค่ะเพื่อนหลังจากนั้นค่ะนะ พอตลาดปิดก็แดงอยู่ค่ะ แต่อย่างน้อยค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ถือว่าปิด ปิดเขียวนะคะ ส่วนนะดาวโจนส์ก็ปิดแดงนะคะเพื่อนนี่ก็คือสภาพตลาดหุ้นค่ะ ส่วนการประกาศเกี่ยวกับการยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานค่ะ ปรากฏว่าสูงกว่าคาดค่ะ ตัวนี้เนี่ยแหละก็ส่งผลให้ราคาดาวลงด้วยนะคะเพื่อน นี่ก็คือนะ เกี่ยวกับนะปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนก็ส่งผลต่อตลาดคริปโตนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้ Luna Classic เนี่ยก็ถือว่านะช่วงกลางวันวิ่งไม่แรงเหมือนเหรียญอื่นนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ดาวลงเล็กน้อยค่ะ sideway ออกข้างเราจะเห็นว่า Luna Classic ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ก็คือวิ่งอยู่ระหว่าง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง อยู่ระหว่างนี้ sideway ออกข้างค่อนข้างนานนะคะเพื่อนเราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะนะตอนนี้อารมณ์นักลงทุนก็อยู่ระดับ หกสิบสาม ขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วง หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ จาก หกสิบ ขึ้นมา หกสิบสาม แล้วนะคะ นักลงทุนเริ่มนะก็คือมีความกล้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ เนื่องจาก บิตคอยน์ ค่ะ ก็ถูกดันขึ้นไปแตะที่ สองหมื่นแปดพัน เมื่อวานเราจะเห็นนะคะนะก็คือไปแตะถึง สองหมื่นเก้าพัน นะคะเพื่อนและก็มีการทุบลงมาดาวลงวันนี้นะคะ เพราะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ แต่อย่างไรก็แตะก็ก็ยังถือว่านะก็นักลงทุนก็คาดการณ์ว่า <coughs> บิตคอยน์จะกลับไปยืนที่ สองหมื่นเก้าพัน เหมือนเดิมค่ะนะเพราะก่อนหน้านี้ไปยืนที่ สองหมื่นเก้าพัน ก็ไปเจอแนวต้านสำคัญนั่นเองนะ เราไปมาดูข่าวของ Luna Classic ค่ะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ ดิฉันจะอ่านข่าวไวมากนะเพื่อน เพราะไม่ค่อยสบายเล็กน้อยนะคะนะ อ่าเรามาดูนะสำหรับข่าวนี้ค่ะ ที่มีการแบ่งปันจากชุมชนค่ะ ในเรื่องของคิวที่หนึ่งนั่นเองนะ ชุมชนส่วนใหญ่เท่าที่ดิฉันตามโดยเฉพาะ node นะคะ node ต่างๆส่วนใหญ่ค่ะ ก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของทีมนะเฉพาะกิจนะ layer ที่หนึ่งค่ะสำหรับการทำงานในไตรมาสที่สองค่ะ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าจะนะโหวตผ่านนั่นเองอย่างท่านนี้ค่ะ ก็เป็น node ตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะ สิ่งสำคัญลูน่าอัปเกรดสรุปขอบเขตการทำงานของ ทีมงานเฉพาะกิจ แอล หนึ่ง ไตรมาสที่สอง ก็คือเขาสรุปให้เห็นว่าเขาทำงานอะไรบ้าง ก็คือข้อหนึ่ง การทดสอบอย่างละเอียดสำหรับการอัปเกรดเวอร์ชันที่ สองจุดศูนย์จุดศูนย์ และการ testnet วันนี้ดิฉันเอามาทบทวนให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สอง ก็คือให้คำแนะนำเทคนิคสนับสนุนการพัฒนาของนะการ repeg นั่นเองนะคะของ ของอ่า ของดันแคนนะคะเพื่อนนะ repeg เอ่อ repeg ยู เอส ที ซี นะคะ นอกจากนี้ก็คือการเท่าเทียมกันของจักรวาล ก็คือท่านนี้ก็มาสรุปค่ะ คือทิศทางเขาก็คือนะก็เห็นด้วยนั่นเอง ส่วนท่านนี้ค่ะนะก็คือเดวิดก็ ทวิตเช่นเดียวกันค่ะ เกี่ยวกับข้อเสนอและเขาก็เห็นด้วยเขามองว่านะทีมนี้ทำงานด้วยความตั้งใจมาตลอดนะส่วนใหญ่งานก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ฉันเฝ้ารอที่จะเห็นความเท่าเทียมของลูน่าในไตรมาสที่สองเป็นพิเศษและจำนวน ดี แอป ที่จะปรับใช้กับเรา นะและเขาก็ไว้ใจในทีมงานนี้เขาก็จะนะนะฉันคิดว่าทีมนี้บรรลุเป้าหมายในไตรมาสที่หนึ่ง และเขาก็มองว่าเขาทำงานนะ เอ่อ เห็นพวกเขาทำงานในเครือข่ายนะด้วยดีนั่นเองก็คือสรุปเขาจะโหวตให้นั่นเองนะเพื่อนเราไปดูต่อนะคะท่านนี้ก็นะเป็น Terra นะคะ From Lab ค่ะก็คือทีมงานของ Terraform Labs นะคะเนื่องจากมีข่าวค่ะวันนี้ก็มีข่าวในศาลเกาหลีใต้ค่ะนะเป็นการขึ้นไต่สวนนัดแรกนะคะเกี่ยวกับนะคะพยานต่างๆเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนแต่ข่าวมันออกวันนี้นะคะโดย ก็มีการสอบคนที่เคยทำงานให้กับโดคอนแต่ออกไปก่อนล่มสลายนะคะเพื่อน ศาลสอบถามว่าเขารู้ก่อนล่วงหน้าแล้วหรือไม่ว่ามันจะล่มสลายนั่นเองเขาไม่ตอบค่ะแต่เขาบอกว่าเขาออกไปก่อนแล้วเขาไม่รู้เรื่องนะคะเพื่อนนะแม้ศาลก็ช่างนะไปถามก่อนนะก็เป็นกลยุทธ์ของศาลทั่วไปนะส่วนใหญ่ศาลก็มักจะถามนะคะเพื่อนเรามาดูนะคะท่านนี้พูดถึงแม้ นะบล็อกเชนของ Luna เวอร์ชันสองค่ะนะทีม Terraform Labs จะมีปัญหาเรื่องคดีความนะคะเขาบอกว่างานของพวกเขาค่ะในฐานะ dev ค่ะก็ยังคงทำงานรักษาระบบห่วงโซ่หรือรักษาบล็อกเชนให้กับ Terraform Labs ต่อไปค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันนะคะวันนี้ดิฉันเอามาแบ่งปันด้วยนะคะเพราะเพื่อนๆส่วนหนึ่งก็ถือทั้งสองเหรียญดิฉันเองก็ถือด้วยค่ะนะดิฉันก็มีซื้อเหรียญแต่ไม่ได้เยอะนะคะซื้อมาจากการที่นะจะบอกว่าซื้อก็ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาให้มาจากที่เราไปลงทุน Luna Classic ก่อนมันล่มสลายนั่นเองแต่ได้รับไม่เยอะนะคะเพื่อนรับไม่เยอะนะคะนะฉะนั้นก็นะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันว่าเขายังดูแลโปรเจกต์ของโดคอนอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเช่นโปรเจกต์เกี่ยวกับ เอฟ สาม ค่ะ เว็บ สาม เอ็น เอฟ ที ค่ะนะและก็การอัปเกรดบล็อกเชนนะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะนะตอนนี้กำลังจะเปิดใช้งานแล้วนะคะเพื่อนนี่เขาก็คือสิ่งที่เขาอัปเดตดิฉันก็นำมาแบ่งปันนะคะส่วนนี่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะที่สร้างดราม่าวันนี้นะคะก็คือท่านนี้ค่ะดิฉันก็อ่านคอมเมนต์เขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะตั้งแต่มีการเปิด อภิปรายเปิดโหวตเกี่ยวกับแผนคิวที่สองท่านนี้ก็เข้าไปเลยเขาก็ถือว่าเป็นอดีตค่ะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในทีมนักพัฒนาในอดีตค่ะหากใครไปติดตามและดูประวัติเขานะคะเขาก็เคยเป็นหนึ่งในทีมงานที่เคยทำงานและก็ออกไปนะเพื่อน เท่าที่อ่านเหมือนกับนะเท่าที่ไปดูจากการสนทนาการคอมเมนต์นะคะเขาก็ ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวหรือไม่นะคะอาจจะไม่ชอบด้วยแล้วก็มีมุมมองเรื่องการเงินว่าสูงนะประเด็นของเขาคือเขาไม่ชอบเชอร่าไอ้เขาไม่ชอบในส่วนของนะเขาไม่เห็นด้วยก็แล้วกันในมุมมองของเขาคือไม่เห็นด้วยกับค่าใช้จ่ายที่สูงเกินเขาต้องการลดค่าใช้จ่ายโดยเขามองว่าค่าใช้จ่ายที่จะต้องตัดคือตัดคนสองคนออกไปก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายลดค่ะนั่นก็คือตัดซาลาเดอร์ออกค่ะหรือโทเบียนออกกับนะผู้จัดการโครงการค่ะออกและใส่นะใส่คนเพิ่มมาสองคนก็คือคนที่เคยออกไปแล้วและเป็นประเด็นกันสร้างดราม่าให้กับนะ Luna Classic มากมายค่ะนะหลายเดือนอยู่นะเมื่อประมาณต้นเดือนมกราถ้าใครจำได้นะคะเพื่อนมีดราม่าใน Luna Classic นะก็คือในทีมทะเลาะกันเองค่ะเกี่ยวกับความนะเกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับ node ค่ะเกี่ยวกับ node ที่มีอำนาจในการโหวตสูงสุดค่ะและเขาออกไปนั่นเองนะจ็อบนะดิฉันลืมชื่อเขาไปแล้วจาจ็อบค่ะนะถ้าเรียกชื่อเขาผิดต้องขออภัยนะคะเรามาดูข้อเสนอเขาเล็กน้อยค่ะนะเขาก็เสนอให้จาจ็อบเข้าไปค่ะนี่ก็คือข้อเสนอเขานะคะ หนึ่งเขาไปยกตัวอย่างนะการสนทนาของโทเบียนค่ะหรือซาลาเดอร์ค่ะนะใน คือยกมาทุกเม็ดค่ะที่นะโทเบียนมีการทวิตหรือการคุยอะไรนั่นเองเขามองว่านะโทเบียนไม่ค่อยทำงานนะส่วนใหญ่ผลงานเนี่ยมาจากทีมงานนะประมาณนี้นะก็คือดราม่านั่นเองแต่ดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านนะยกตัวอย่างว่าดูจากนะข้อเสนอเขาเนี่ยก็คือ นะอยากเอาโทเบียนออกค่ะก็คืออาจจะไม่ชอบโทเบียนหรือไม่นะคะและเขาก็เสนอคนเข้ามาใหม่ก็คือจากอบค่ะและก็นะคะ ใบโบ๊ทนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยใบโบ๊ทนะคะดิฉันก็ไม่รู้จักนะคะแต่จา นะจาโกกอฟเนี่ยดิฉันนะเคยติดตามค่ะนะก็ และเห็นเขาหายเงียบไปเลยค่ะไม่เคยทวิตอีกเลยค่ะก็เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็สร้างดราม่าให้กับชุมชนค่ะและก็มีนะปลาวาฬหรือรายใหญ่ไปขอร้องเขาให้หยุดดราม่านั่นเองเขาก็เงียบหายไปเลยนะคะเพื่อนตอนนี้ท่านนี้ก็เสนอขึ้นมาใหม่ค่ะนะบอกว่าให้เอาคนออกไปสองคนค่ะและลดค่าใช้จ่ายค่ะนะและก็ที่เหลือให้คนอื่นๆยังอยู่และเพิ่มคนสองคนเข้ามานะคะอย่างที่ดิฉันบอกเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ลดลงเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะโดยเขาเสนอว่าค่าใช้จ่ายให้แบ่งจ่ายไปสองงวดค่ะงวดแรกให้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยคือจ่ายก่อนทำงานหกสิบนะจ่ายทันทีเมื่อข้อเสนอผ่านส่วนงวดที่สองยังไม่จ่ายค่ะให้ผ่านโหวตก่อนให้จ่ายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้โหวตให้มีการโหวตอีกครั้งว่าจะจ่ายเมื่อไหร่นะคะนี่คือข้อเสนอเขาค่ะนะโอ้โหข้อเสนอเขาก็เกิดดราม่าเช่นเดียวกันค่ะก็มาสร้างดราม่าในนี้อีกคนก็ไม่เห็นด้วยกับเขานั่นเองนะ นะมีทั้งนักพัฒนาอิสระอย่างเล็กซ์นะนักพัฒนาอาวุโสก็มาทวิตไม่เห็นด้วยกับเขานะประมาณว่า นะคุณไปสร้างใหม่นะมันจะรู้ได้ไงทีมงานที่เขาทำชุดใหม่เขาจะชอบกันหรือเปล่าเพราะคนทำงานมันต้องสามัคคีกันค่ะการจะทำงานร่วมกันเขาต้องเข้ากันได้ด้วยนะคะอันนี้ดิฉันเห็นด้วยค่ะนะเขาก็บอกว่าคุณคุยกับทีมเขาแล้วหรือยังนะที่คุณมาจัดทีมให้เนี่ยเขาเห็นด้วยหรือไม่นะคะเดี๋ยวคุณไปเสนอโหวตผ่านแต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่อยากทำงานร่วมกันลาออกกันเป็นแถวเลยเดี๋ยวเป็นประเด็นเหมือนกับ Terra Rebel ตอนที่เสนอโปรเจกต์ผ่านและไม่ได้คุยกันก่อนและก็ทำให้คนลาออกไปนะสร้างดราม่าให้กับ Luna Classic อีกอะไรประมาณนั้นและผลสุดท้ายก็เหลือคนสองคนต้องไปสร้างทีมใหม่อีกนะมันเกิดความสูญเสียกับเงินอีกนะให้กับ Luna Classic อีกนะนี่ก็คือดราม่าอีกนะเพื่อนๆพูดง่ายข้อเสนอนี้เนี่ยดูท่าแล้วน่าจะไม่ผ่านหรือไม่นะคะเพราะเป็นข้อเสนอที่ อาจจะไม่ได้คุยกับนะคนทำงานก่อนหรือไม่และก็ได้ไปคุย กับคนที่นะเขาไม่เห็นด้วยเอาเขาออกนะเขามีบทบาทที่อาจจะสำคัญหรือไม่เขารู้กลไกการทำงานหรือไม่ตรงนี้ก็มีประเด็นของคำถามที่คอมเมนต์นั่นเองเขาคอมเมนต์ว่าคุณรู้ประเด็นการทำงานหรือไม่การเป็นนักซอฟต์แวร์การเขียนโค้ดต่างๆมันต้องทำงานเข้ากันได้สนุกและต้องเข้าใจมันเหนื่อยตรงนี้คุณรู้กับเขาหรือไม่นะคุณบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยและคุณรู้ได้อย่างไรนะคะนะประมาณนี้นะเพื่อนก็สรุปประมาณนี้นะก็เป็นข้อเสนอใหม่ที่ออกมาโต้แย้งกับค่าใช้จ่ายและทีมงานและเอาคนออกนะเพื่อนแต่ทิศทางข้อเสนอนี้ที่เขาบอกว่าเห็นด้วยก็โหวตไม่เห็นด้วยก็ ไม่โหวตก็น่าจะไม่ผ่านค่ะเพราะเท่าที่ดิฉันดูจากชุมชนนะคะน่าจะโหวตให้กับ นะทีมทีมเก่าอยู่เพราะทีมเก่า support งานอะไรรู้ไหมงาน repeg ค่ะและงาน repeg ใครเชี่ยวชาญ ซาลาเดอร์ค่ะเพื่อนซาลาเดอร์มีความรู้เรื่อง repeg ค่ะเพราะซาลาเดอร์เป็นที่ปรึกษายังช่วยเหลือทำงานให้กับดันแคนค่ะตรงนี้สำคัญเลยโปรเจกต์ Luna Classic เนี่ยเกี่ยวกับอะไรรู้หรือไม่ ราคาจะพุ่งมันเกี่ยวกับอุปทานค่ะ อุปทาน ดันแคนทำงานคนเดียวไม่ได้ค่ะ การ repeg มันต้องทำงาน โดยมีผู้ช่วยหรือมีผู้ร่วมทำงานด้วยนั่นก็คือซาลาเดอร์ต้องช่วยเหลือเขาสนับสนุนเราจะเห็นว่าข้อเสนอใหม่ค่ะข้อเสนอของทีม layer ที่หนึ่งทีมของซาลาเดอร์มีการ support นะเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม layer ที่สองค่ะและก็ช่วยเหลือทีมนะช่วยเหลือทีมดันแคนเกี่ยวกับการ repeg และคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือความรู้เรื่องการ repeg ที่เคยเสนอการ repeg เมื่อปีที่แล้วค่ะ เขาอยู่ในทีมงานของ Terra ปนะ Terra Rebel เมื่อปีที่แล้วเขาเป็นคนนำเสนอและเป็นคนเปิดและเป็นคนชี้แจงร่วมกันกับนะคะดรคิมนะในเรื่องของการ repeg เมื่อปีที่แล้วนะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะนะดันแกนกับนะซาลาเดอร์มีความสำคัญในเรื่องของการ repeg ค่ะไปเอาเขาออกงานนะงาน repeg มันจะสำเร็จหรือไม่นะคะเพราะคนที่เชี่ยวชาญรู้เรื่องระบบดีที่สุดรู้เรื่องบล็อกเชน Luna Classic ดีที่สุดคือซาลาเดอร์นะคะเพื่อนฉะนั้นในมุมมองของดิฉันค่ะนี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวนะคนที่มีความรู้เรื่องระบบมาตั้งแต่ต้นคือซาลาเดอร์หรือ หรือหรือโทเบียนค่ะ และก็นะถือว่าเป็นคนที่เข้ากับชุมชนหรือปลาวาฬหรือนะคะ node ต่างๆได้ดีค่ะรู้ระบบเยอะและก็รู้เรื่องกลไกการลดอุปทานหรือ repeg ด้วยนะคะเพื่อนฉะนั้นนะหัวใจสำคัญคือตัวเขาในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะนะดิฉันเชื่อว่าปลาวาฬหรือรายใหญ่ๆค่ะน่าจะ รู้ว่าอันไหนควรจะนะคงไว้อันไหนไม่ควรที่จะดึงเข้ามานะคะเพื่อนเพราะอะไรก่อนหน้านี้คนที่มีประเด็นกับออโนดคือจากอบค่ะ และดึงจากอบเข้ามานะ ออโนดจะโหวตให้เขาไหมนะก็ร่วมวิเคราะห์ไปก็แล้วกันนะคะเพราะออโนดมีอิทธิพลต่อการโหวตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเพื่อนนะฉะนั้นเขาคงไม่โหวตคนที่เคยนะคะมีดราม่ากับเขาค่ะนะก็คือไม่เห็นด้วยกับเขานั่นเองนะนี่ก็คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะเพื่อนสำหรับนะข้อเสนอใหม่ค่ะนะที่มีการเสนอใหม่และโต้แย้งและเพิ่มจากก๊อปเข้ามาดิฉันเชื่อว่าข้อเสนอนี้ไม่ผ่านค่ะนะและก็เชื่อว่าปลาวาฬโนดหรือผู้ที่มีอำนาจในการโหวตโหวตให้กับนะทีม layer ที่หนึ่งต่อให้ทำงานต่อนั่นเองเพราะเขามองว่าซาลาเดอร์มีความสำคัญต่อบล็อกเชน Luna Classic ค่ะเพราะรู้เรื่องระบบของบล็อกเชน Luna Classic เยอะที่สุดและทำงานมาตั้งแต่ล่มสลายแล้วนะคะเพื่อนนะและก็รู้กลไกดีและก็รู้เรื่องการ repeg ด้วยเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานเรื่อง repeg มาแต่ต้นกันเพื่อนนะจบวิศวกรด้วยนะคะวิศวกรวิศวกรเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องโค้ดแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนะคะซอฟต์แวร์นะคะอ่าเราไปดูต่อค่ะนะท่านนี้ก็พูดถึงนะคะสิ่งสำคัญนะคะ เรากำลังจะเห็น Binance เผาเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนเพราะเดือนวันที่สองเมษายนค่ะก็จะเป็นการเผาของ Binance นะคะฉะนั้นดูค่ะจับตาดูค่ะว่าการเผาของ Binance ครั้งนี้ค่ะจะดันราคา Luna Classic ไปที่หนึ่งสี่นะศูนย์สามตัวหนึ่งสี่ตามที่นะนักวิเคราะห์วิเคราะห์ราคาของ Luna Classic จะวิ่งครั้งต่อไปจะไปแตะที่หนึ่งสามหนึ่งสี่ได้หรือไม่นะคะเพราะตอนนี้ ลูน่าวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสอง ค่ะ ถ้าจะวิ่งดิฉันก็คาดการณ์ว่าน่าจะวิ่งไปที่ หนึ่งสี่ จนถึง หนึ่งห้า ค่ะ เพราะ หนึ่งสี่ คือแนวต้านสำคัญค่ะ หากผ่าน หนึ่งสี่ ไปได้ก็จะไป หนึ่งห้า ต่อไปนั่นเองนะคะ ฉะนั้นจับตาดูค่ะวันที่สอง เมษายนค่ะ เป็นการ burn เผานะของ Binance ค่ะเพื่อน นะ เพื่อนะเตือนความจำค่ะเพื่อน ส่วนข่าวนี้ค่ะนะข่าวนี้ช่องนี้ก็มาเขียนเกี่ยวกับเรื่องทีมนักพัฒนานะ layer ที่หนึ่งที่นะคะนำเสนอแผนการทำงานของไตรมาสที่สองพร้อมกับนะข้อเสนองบประมาณนั่นเองเขาก็นะเขียนข้อเสนอนี้นะคะโดยดิฉันสรุปนะคะว่าข้อเสนอนี้ในมุมมองของเขานะคะที่เขาสรุปออกมาเป็นการนะก็คือเหมือนกับมาทดสอบระบบมาตรวจสอบระบบนั่นเองนะคะที่มีการอัปเกรดในในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็เน้นนะคะในคิวนี้เนี่ยถ้าเท่าที่ดูมันไม่ได้ทำงานหนักเทียบเท่ากับ นะเทียบเท่ากับไตรมาสที่หนึ่งค่ะแต่ไตรมาสที่สองก็คือการตรวจสอบระบบค่ะเพื่อให้นะคะระบบมันทำงานเทียบเท่ากับนะอ่า Luna Classic เวอร์ชันสองค่ะและก็รวมถึงรองรับกับ Cosmos นั่นเองเทียบเท่ากับ Cosmos ค่ะเป็นการตรวจสอบระบบต่างๆความปลอดภัยทั้งหมดทั้งระบบนะเพื่อนฉะนั้นค่ะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันต้องให้ทีมเก่าทำเท่านั้นค่ะเพราะอะไรมันคือการ ตรวจทานงานเก่าค่ะเพราะทีมเก่าจะรู้งานดีนะคะเพื่อนและที่สำคัญมันต้องทำงานร่วมกับการ repeg ค่ะในบทวิเคราะห์นี้เขาก็เลยพูดว่างานใหญ่ของทีมนี้ค่ะคือการตรวจทานทุกกระบวนการที่ทำงานมาแล้วและก็ทำงานให้เสร็จในเรื่องของเวอร์ชั่นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะมันมันยังมีอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ยังเหลืออยู่นะคะนอกจากนี้ก็คือทำงานประสานช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับการ repeg ค่ะนะในเรื่องการขอใบอนุญาตด้วยนะคะในกิจกรรมการขอรับใบอนุญาตของ ยู เอส ที ซี ด้วยซึ่งจะต้องมีการทำ ข้อเสนอในเรื่องอภิ อ อะ ทำมานะทำธรรมาภิบาลนะแยกออกมาค่ะเพราะข้อเสนอ การ repeg เนี่ยสำคัญมากค่ะเพื่อนนอกจากแผนการ repeg แล้วยังต้องทำในเรื่องที่มันต้อง นะเกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วยจะต้องไปขอใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายอีกนะคะกระบวนการที่จะไปออกเหรียญใหม่หรือไปการตรึงราคานะคะเพื่อนมันก็เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบข้อบังคับอื่นๆที่จะต้องสอดคล้องกับกฎหมายในประเทศด้วยนะคะเพื่อนนะที่เขาจะต้องทำนั่นเองนะคะนอกจากนี้เขาพูดถึงยัง support นะ layer ที่สองเกี่ยวกับนะ Classic Station นะคะฉะนั้น ในข้อเสนอนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะกะนะเขาก็สรุปข้อเสนอแผนการทำงานใส่มาในนี้ด้วยนะคะเพื่อน และเขาก็มองว่าข้อเสนอนี้น่าจะผ่านชุมชนก็น่าจะให้ผ่านนั่นเองนะคะเพื่อน และเขาก็พูดถึงดอกเตอร์คิมค่ะว่าแยกตัวออกไปไปทำงานในเรื่องของ เอ ไอ ที่เขามีความเชี่ยวชาญและชื่นชอบเป็นการเฉพาะให้กับ Luna Classic นะคะ นี่ก็คือข้อในข่าวนี้ค่ะที่มีการนำมาสรุปค่ะเพื่อนนะ และเขาก็มองว่าข้อเสนอหรืองานนี้ค่ะนะดึงดูดความตื่นเต้นนักลงทุนนั่นเองนะ นี่ก็คือข่าวนะคะ เราไปดูการสรุปภาพรวมของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยท่านนี้ค่ะ ดิฉันนำมาเพราะว่าน่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ Luna Classic เพราะอะไรนะ เขาบอกว่าไม่สงสัยเลยเพราะเรามีทีมงานที่ทำงานหรือ dev ค่ะ ที่มีความชำนาญที่มีความเชี่ยวชาญและทำงานร่วมกันค่ะนะทำให้ห่วงโซ่กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ เพราะ Luna Classic นะคะ เราได้รับการสนับสนุนจาก dev หรือผู้นะนักพัฒนาค่ะ ที่กำลังเข้ามาช่วยกันสร้าง on-chain ของ Luna Classic เขาก็ยกตัวอย่าง dev ที่เข้ามาช่วยเหลือกันและมาทำงานด้วยกัน อย่างเช่นค่ะ ก็คือนะคะ Duncan ค่ะ และก็เทอร่าพรก็คือเทอร่าซีนั่นเอง และก็กลุ่มเกมค่ะ พูดง่ายโปรเจกต์ที่กำลังจะมานะคะ สรุปคือโปรเจกต์ของรีเปคค่ะ เขายกตัวโปรเจกต์ของรีเปคของดันแคนค่ะ นี่ก็คือ dev พัฒนาอ่าโปรเจกต์ของรีเปคและก็นะคะโปรเจกต์ของเหรียญพอนะเทอร่าพรเด็กซ์นั่นเอง โดยทีมนักพัฒนาเทอร่าซีเวตะค่ะ นอกจากนี้ค่ะโปรเจกต์ของนะของแกรนลูดาค่ะโนดก็คือโปรเจกต์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มเกมค่ะ และนะคะทีมของ แอล เอฟ จี ก็คือนะมูลนิธิของนะดรคิมโดยมีนะดรคิมกับซาลาเดอร์ และก็มีอีกหลากหลายท่านนะคะ ที่ทำงานร่วมกันอยู่นะเพื่อนนะเขาก็มองว่าเนี่ยคือการสนับสนุนของนะนักพัฒนาหรือเน dev เฉพาะกิจค่ะ ที่เข้ามาช่วยสร้าง on-chain ชิป on-chain ของ Luna Classic นั่นเองนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็เป็นการสรุปโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และทีมนักพัฒนาอิสระที่กำลังทำงานช่วยเหลือ <coughs> on-chain ของ Luna Classic อยู่นะเพื่อน เราไปดูต่อค่ะ ข่าวนี้เขาพูดถึงนะคะว่านะเขาท่านนี้ถือว่าเป็นปาวานนะคะเพื่อนปาวานตัวหนึ่งและก็นะเป็นโหนดตรวจสอบผู้มีอิทธิพลของ Luna Classic ค่ะ เขาก็ทวิตเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ ที่มีการส่งข้อเสนอใหม่นะ ลบชื่อของนะนักพัฒนาอิสระออกไปนะคะก็คือลบชื่อของซาลาเดอร์ออกไปค่ะและก็ลบของผู้จัดการโครงการออกไปและก็ลดค่าใช้จ่ายท่านนี้เขาไม่เห็นด้วยนั่นเองเขา เขาพูดถึงคุณนะหยุดนะประมาณว่าให้ความเคารพต่อนักพัฒนาที่เขากำลังทำงานด้วยความหนักหน่อย และก็นะให้โอกาสพวกเขาอย่าใช้คำหยาบใส่เขาอะไรประมาณนี้และก็นะดูผลงานเขาเป็นหลักนะผลงานเขาออกมานะคุณพูดเนี่ยเหมือนคุณเกลียดเขาคุณไม่ชอบเขานะคะนะคุณมาคุณทำงานได้เหมือนเขาหรือไม่นะคะประมาณนี้คุณมาทำงานเองได้มาทำงานเองได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนก็นะก็คงจะดูแล้วเกิดความร้อนกับการดราม่านั่นเองนะคะเพื่อนอ่าเรานะมาดูนะเกี่ยวกับนะแพลตฟอร์มเกมสักเล็กน้อยค่ะเราจะปิดข่าวด้วยแพลตฟอร์มเกมนะคะ ท่านนี้ค่ะโปรเจกต์นะโปรเจกต์เกม อี พี ที่สองนะคะก็คือกำลังจะเปิดแล้วก็คือคิวที่สองนี้นะคะสำหรับเกมนี้นะคะเขาก็มีการทวิตเตรียมตัวบู นะพวกเราจะ burn Luna Classic เตรียมตัวเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวแล้วนะคะเพื่อนจะ on-chain ในนะก็คือพูดง่ายแพลตฟอร์มเกมนี้จะ on-chain เนี่ยในบล็อกเชน Luna Classic ค่ะนะและนะเรารอจับตาดูนะคะเพื่อนพวกเขาจะช่วย burn นะที่ขออภัยช่วย burn Luna Classic นั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะข่าวสารที่แบ่งปันในวันนี้นะคะวันนี้ก็เหมือนกับข่าวออกมาดราม่าเล็กน้อยและเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวของดิฉันด้วยนะคะเวลาที่จะวิเคราะห์นะคะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันจะวิเคราะห์ภาพนะกระทบนั่นเองกับแผนโปรเจกต์ค่ะอะไรที่สร้างขึ้นมาใหม่และโปรเจกต์อะไรที่เราจะถือเหรียญ Luna Classic ต่อเนี่ยสิ่งสำคัญคือการลดอุปทานค่ะและการจะลดอุปทานเราก็ต้องดูนักพัฒนาค่ะเขามีความเชี่ยวชาญมีความรู้เรื่องการลดอุปทานแบบไหนบ้างนะและการลดอุปทานมันมีอยู่สองอย่างค่ะนั่นก็คือการนะลดอุปทานด้วยการเผาแบบปกติค่ะก็คือเผาแบบนะคะ นะเกม ดี แอป ต่างๆกับการลดอุปทานด้วยโปรเจกต์ใหม่ก็คือการ repeg นั่นเองลดแบบจำนวนมหาศาลค่ะก็คือแผนการ repeg และเราจำเป็นที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีความรู้เรื่อง on-chain ระบบทุกระบบนะและก็รู้เรื่องการ repeg และใครรู้ล่ะรู้มาแต่ต้นก็คือซาลาเดอร์ค่ะฉะนั้นการที่เราจะเอาเขาออกในโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการ repeg ค่ะนะมันก็อันตรายหรือไม่นะมันสำคัญหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูค่ะดิฉันเชื่อว่านะนักลงทุนทุกคนค่ะก็มีความรู้มีความสามารถก็คงจะไม่เห็นด้วยนั่นเองนะคะนะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะวันนี้ก็ปิดท้ายในการวิเคราะห์สถานการณ์ Luna Classic กับข้อเสนอใหม่นะคะเรื่องการนะการ การหานะทีมนักพัฒนาในการทำงานในคิวที่สองค่ะกับนะอนาคตของ Luna Classic นะคะ ปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะ อารมณ์คืออนาคตของเรานะคะนะก็ขอให้ทุกท่านนะลงทุนด้วยความสุขค่ะ และมีสตินะคะ ช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนอยู่นะคะเพื่อนก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อน